สวัสดีครับ ทางนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ครับเป็นวันเปิดเทอมวันแรก อาจารย์จะให้ทุกคนจับคู่กันวาดภาพเหมือน เป็นงานที่ต้องส่งในคาบเรียนนะครับ แล้วมีคะแนนให้ด้วย อยากให้ทุกคนตั้งใจทำนะครับ ซอฟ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 
ค่ะครู
เป็นอะไรหรือเปล่า
มันไม่ได้เป็นอะไรค่ะ
โอเค โอเค ตั้งใจ ตั้งใจ
ดีนะ ที่เดี๋ยวนี้การวาดรูปมันไม่ได้วุ่นวายขนาดนั้น เพราะตอนนี้เรามีตัวช่วยอย่าง Microsoft Surface Pro 5 น้ำหนักเบา พกพาง่าย มีปากกา Surface Pen สำหรับเขียนและวาดด้วยหมึก ร่างภาพ แรเงา และลงสีอย่างแม่นยำ รองรับแรงกดถึง 4,096 จุด แถมแบตเตอรี่อึดมาก ใช้งานต่อเนื่องได้นานถึง 14 ชั่วโมง ว่าแต่ เราจะให้ใครเป็นแบบดีอะ โอ้ยถึงแม้จะมีตัวช่วยดีๆ แต่ก็ยังไม่มีคนมาเป็นแบบให้วาดเลยอะทำไงดีเนี่ย
โทษนะครับ ให้ผมเป็นแบบให้ไหมครับ
ขอบคุณนะคะที่ช่วยมาเป็นแบบให้วาดอะค่ะ
ครับ ไม่เป็นไรครับ ยังไง เย็นนี้ไปทานข้าวด้วยกันนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่จบ Microsoft Surface Pro แล็ปท็อปสุดพรีเมียม ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ หาซื้อได้ที่ร้าน BaNANA ทุกสาขา หรือช็อปออนไลน์ได้ที่ www.bnn.in.th เชียบ